สำหรับคนที่หารายได้จาก Facebook นะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ข้อความโพสต์วิดีโอ หรือว่าโพสต์รูปภาพ คุณจะปักลิงก์ Shopee Affiliate หรือว่าการเป็นนายหน้า Shopee นั่นแหละ แบบถูกต้องนะ ไม่ใช่แบบลักลอบเอาลิงก์มาปักนะ แบบถูกต้องเลยเนี่ย ปักไปแล้วปั๊บทำไม่รู้กี่คลิปแล้วอาจารย์ แต่ทำไมมันขายไม่ได้สักที ไม่มียอดวิวในการดู ไม่มียอดขาย ไม่มียอดสั่งซื้อเลย อาจารย์มันยังทำเงินไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ปัญหานี้คิดว่าหลายคนน่าจะเจอ คุณเป็นอยู่ไหมคุณลองคอมเมนต์หน่อย ปักลิงก์เหมือนที่ผมแนะนำแล้ว แต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้อยู่ดี ใครเป็นบ้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดใครมาดูใหม่แล้วตามเรื่องนี้ไม่ทันนะครับ ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้ เป็นแนวทางการหาเงินแหละ ช่องผมก็คือหาเงินอย่างเดียวนะ เข้ากระเป๋าเราอย่างเดียว โอเคไหมแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับ โอเค ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะแก้ไขปัญหานี้ให้กับทุกคนแล้วกัน มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่บอกทริคนิดเดียวคุณสามารถเอาไปพลิกเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เหมือนเดิม คุณฟังแล้วก็เปิดหน้าจอทิ้งไว้ คุณจะไปล้างจาน คุณจะไปทำอะไรก็ตามแต่นะครับทำได้เลยนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันแก้ไขยังไงโอเคไหมนะก่อนที่ผมจะพูดเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะเดินทางไปพักผ่อน 3-4 วันแล้ว ถ้าผมไม่ลงคลิปวันนี้เดี๋ยวคุณจะเสียโอกาสในการแบบผมพักไป 3-4 วัน คุณจะทำไงต่อ โอเคปะ เริ่มเลยนะครับ ในการหาเงินจาก Facebook เนี่ยหลักการแรกที่เราต้องคำนึงก่อนนะครับ ก็คือคุณไม่สามารถใช้ทฤษฎีเดียวกันกับทาง TikTok กับทาง YouTube ได้แบบทั้งหมดทั้งดุ้นนะครับ เหตุผลเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มที่คุณเข้าไปหาเงินนั้นเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของแต่ละแพลตฟอร์มที่อยู่ด้านในแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน ผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังแบบง่ายที่สุดก็คือ สมมติว่าวันนี้เนี่ยคุณต้องการขายสินค้าที่เป็นสินค้าเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น และถ้าเกิดคุณเอามาโพสต์ใน Facebook เนี่ยแน่นอนครับว่ามันก็จะมีวัยรุ่นส่วนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น แต่คุณต้องใช้กำลังภายในที่เยอะมาก คุณต้องยิง ad คุณต้องทำคลิปวิดีโอให้ตรงจุดกลุ่มเป้าหมายเพื่อขายสิ่งนั้นถูกไหมครับ มันยากมาก ในทางกลับกันก็คือ ถ้าคุณเอาสิ่งเนี้ยไปโพสต์ใน TikTok เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นแบบเยอะอยู่แล้วนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งนักเรียนวัยรุ่นที่กำลังแบบจะหางานทำคืออะไรมันอยู่ตรงนั้นเยอะมากอะวัยรุ่นนะครับ คุณจะทำตรงนั้นได้ง่ายกว่านะหรือแม้กระทั่งเหมือนกัน คุณจะเอาสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง แล้วคุณไปใส่ใน TikTok เนี่ยนะครับมันก็พอทำได้ แต่มันจะใช้กำลังเยอะมาก เพราะคุณต้องแหวกด่านวัยรุ่นไปเพื่อไปเจอกลุ่มวัยทำงาน คือมันจะเจอแบบนั้นยากมากนะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาไอการพัฒนาตัวเองเนี่ยไปทำใน YouTube เพราะ YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอยาวที่น่าจะเลิศที่สุดละในยุคนี้นะ ฮะเพราะว่ามีคนจะพัฒนาตัวเองปั๊บเขาก็จะไปดูใน YouTube กันทั้งนั้นแหละนะ นั่นแหละครับผมสิ่งที่กำลังสื่อก็คือกลุ่มเป้าหมายที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันแตกต่างกันมาก และคุณก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าในพฤติกรรมของคนที่ใช้งาน Facebook เนี่ย เขาก็จะเหมือนกับเรานั่นแหละ ก็คือจะเป็นคนวัยทำงานที่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหตามเทคโนโลยีแบบจ๋าๆเลย แต่ว่าเราสามารถเป็น community เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นชนเผ่าแต่ละที่แต่ละทางเนี่ยนะครับ มันจะมีกลุ่มของมันเองเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นเซตเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยประมาณเราเนี่ยเยอะมากในของ Facebook นะครับ ทีเนี้ยพอคุณรู้แล้วว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายที่มันเป็นแบบเราเนี่ยนะอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าคุณก็เอาหลักการของการทำธุรกิจเข้ามาเลยครับ นะก็คือเมื่อคุณเจอกลุ่มเป้าหมาย คุณต้องหาสินค้าที่มันเหมาะสมเอามา cover กลุ่มเป้าหมาย โอเคไหม get ไหมนั่นหมายความว่าคุณก็ต้องไปย้อนดูแล้วว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันทำคลิปวิดีโอแนวไหนวะแล้วฉันเอาสินค้าอะไรไปปักมันตรงนั้น นะผลปรากฏพบว่าผมได้เข้าไปดูของเพื่อนผมนะที่เขาเอามาให้ผมช่วยดูสุขภาพช่องหน่อยนะผมก็ไป consult เขานะก็คือให้คำปรึกษาเนี่ยแหมพูดภาษาอังกฤษดีเวอร์เลยนะฮะก็คือให้คำปรึกษาเขานั่นแหละนะ ผมเข้าไปด้านในปั๊บเนี่ยคุณเชื่อไหมเขาปักแต่ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่แล้วปักก็ทิชชู่อย่างเดียวอะนะฮะ เหตุผลที่บอกว่าเอ้าอาจารย์แล้วปักทิชชู่ผิดตรงไหนอะนะไม่ผิดครับผมทำได้ครับแต่คุณคิดดูว่าทิชชู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนปักเยอะมากนะ และในคลิปวิดีโอผมเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างทิชชู่คือไม่ใช่อะไรนะมันอยู่ใกล้มือนะมันอยู่แค่ใกล้มือเฉยผมก็ยกตัวอย่างไปแล้วผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือหลายคนเข้าใจว่าโอเคไอ้ทิชชู่แล้วเนี่ยผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆในการปักตะกร้านะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องปักทิชชู่อย่างเดียวแล้วมันขายดีที่สุดนะฮะ นั่นแหละครับผมนั่นหมายความว่าการเลือกสินค้าในการปักตะกร้าใต้คลิปวิดีโอของคุณนั้นเนี่ยมันคือหลายๆอย่างมันคือองค์ประกอบของความสำเร็จเลยฮะ ว่าคุณจะขายได้ไหมอ่ะอยู่สินค้าที่คุณเลือกมันตรงกลุ่มเป้าหมายไหม แล้วกลุ่มเป้าหมายเนี่ย Facebook เนี่ยมันเป็นกลุ่มวัยทำงานก็จริงแต่มันก็ยังกว้างอยู่นะครับให้คุณลองเจาะเข้าไปดูหลังบ้านนะแดชบอร์ดมืออาชีพอะ คำถามคือคุณเคยเข้าไปศึกษาไหมว่าในกลุ่มผู้ติดตามของคุณในเนื้อหาที่คุณสร้างมาเนี่ยคนอายุเท่าไหร่ดู ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาดูคุณเนี่ยอาจจะเป็นวัยรุ่นที่อายุต่ำกว่า 18 ปีลงมา คุณก็ต้องหาสินค้าใหม่ที่เป็นเทรนด์เป็นกระแส เช่นเบเบดไหมปักเบเบดหรือเปล่า นะหรืออาจจะเป็นถ้าต่ำกว่านี้หน่อยสมุดภาพไหมอะไรไหมนะฮะ ให้แบบนั้นให้ cover กัน หรือถ้าเกิดว่ากลุ่มคนที่มาดูคุณเนี่ยเขาเป็นกลุ่มคนวัยทำงาน เป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่คุณลองปักสินค้าที่เป็นแม่และเด็กไหม หรือลองปักสินค้าที่เป็นแบบ beauty หรือว่าความงามไหมนะครับ อันนั้นน่ะจะช่วยให้คนที่เข้ามาดูอ่ะมันมีอารมณ์ร่วมในการซื้อสินค้าคุณที่มากกว่า ไม่ใช่ว่าคุณปักอะไรก็ได้ เคยมีคนมาถามผมเหมือนกันนะว่าทำคลิปไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินค้าข้างล่างเลยแล้วปักตะกร้าได้ไหม ผมก็ตอบว่าได้ คุณสามารถปักได้ ตอนนี้คือ Facebook มันยังไม่ได้ทางขั้นแบบ พอไม่มีสินค้าแล้วมันจะแบนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้โหดร้ายเหมือน TikTok นะครับ มันสามารถทำได้ แต่คำถามคือแล้วคนจะมีอารมณ์ร่วมในการซื้อสินค้าคุณไหม ถ้าคุณเอาอะไรมาปักก็ไม่รู้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเลยเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยเนื้อหาคุณตลกโปกฮาก็ตามแต่ถ้าคุณ tie-in สักนิดหน่อยเนี่ยนะโอ้วันนี้ผมทำคลิปวิดีโอตลกมาให้คุณดูแล้วผ่อนคลายใช่ไหมครับ มันมีวิธีการหนึ่งที่ผ่อนคลายอีกก็คือแบบอาจจะเป็นลูกอมแบบเพิ่มน้ำตาลอะไรแบบนี้คุณก็ปักลิงก์ได้ หรืออะไรต่างๆนานานะช่วยผ่อนคลายนะลองอันนี้ไหมพักผ่อนดีอะไรเงี้ยคือมัน tie-in นิดหน่อยแล้วมันก็ใส่สินค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการเลือกสินค้าที่มันถูกต้อง ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย นะผมมีคำพูดคำหนึ่งที่ผมมักจะใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตเสมอก็คือทุกครั้งที่ผมขายสินค้า ผมก็จะดูซิว่าเฮ้ยไอสินค้าที่ผมขายอยู่เนี่ยคนอื่นเขาขายได้ไหมถ้าคนอื่นเขาขายได้แล้วเราขายไม่ได้นั่นหมายความว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ซึ่งความผิดพลาดก็คือรู้กับไม่รู้แค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรเยอะไปกว่านี้ถ้ารู้เท่ากับขายได้ถ้าไม่รู้เท่ากับว่าเราขายเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ มันต้องมีอะไรผิดพลาด นะครับแค่นั้นเองนะนี่คือสิ่งแรกก็คือการเลือกสินค้าให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย โอเคไหมนะแล้วกลุ่มเป้าหมายนี่ไม่ใช่ว่าแบบแค่ Facebook เจาะกว้างแบบที่ผมบอกไม่ใช่นะคุณต้องไปดูของคุณเองด้วยว่าในช่องคุณนะใครติดตามคุณและคนดูคุณอายุเท่าไหร่เขาทำอะไรเขามีอาชีพอะไร นะคุณก็ไปดูและคุณก็ทำเนื้อหาคอนเทนต์ที่คุณถนัดอยู่แล้วเนี่ยเสิร์ฟให้กับคนกลุ่มนั้นพร้อมกับปักตะกร้าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนั้นโอเคไหมฮะนี่แค่เรื่องปักตะกร้าอย่างเดียวยังนานขนาดนี้นะถ้าอย่างอื่นยังมีอีกเยอะมากนะครับในการแก้ไขสิ่งนี้นะ 2เมื่อคุณเลือกสินค้าจากข้อที่1ได้แล้วนะฮะข้อที่2ถัดมาก็คือ ไอ้สินค้าคุณเนี่ยมันใช้อำนาจในการตัดสินใจสูงไหม นะมันเป็นยังไงบ้างมันราคาสูงเกินไปหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญผมยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณปักตะกร้าเนี่ย สินค้าที่คุณเลือกมาปักจากร้านค้าไหนก็ตามแต่คุณเลือกมาปรากฏว่าพอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ย สมมตินะผม รีวิวเป็นเคสมือถืออะสมมตินะเคสมือถือ แล้วโอ้โหเคสมือถือที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะสวยมากเลย นะเอาอันแรกมาอ่ะสีแดงอันที่สองสีเหลืองอันที่สามสีน้ำเงินอันที่สี่สีชมพู คือมันเยอะเกินคุณพอจะเก็ตภาพไหมถ้าสมมติว่าวันนี้วันนี้นะฉันมี เคสมือถือนะอันนี้อาจจะสีดำอันนึงกับสีขาวอันนึง นะฮะมันใช้การตัดสินใจไม่ยากเพราะอะไรเพราะข้อเปรียบเทียบมันมีแค่2ชิ้นหรือบางทีมีชิ้นเดียวเนี่ยตัดสินใจได้เลยว่าเฮ้ยชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่เอานะฮะ ดูเพลินๆปั๊บเขาคลิกเลยถ้ามีชิ้นเดียวแต่ถ้ามี2ชิ้นปั๊บเอ๊ะเริ่มเอะใจว่าจะเอาสีไหนดีวะ ไอ้นี่ก็สวยไอ้นี่ก็สวย คิดนิดนึงนะไอ้จังหวะคิดนิดนึงเนี่ยความเคลิ้มถ้ามันยังอยู่ก็ยังคงปิดยอดขายได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น3อันเป็น4อันเป็น5อันในเคสนั้นมี5ตัวเลือกเลยเยอะแยะมากคุณจะเลือกกันแล้วแต่คุณเลยมี5อันนะฮะ อีทีนี้แหละโอ้โหสีดำก็ดีสีขาวก็ได้เฮ้ยสีแดงก็ดีนี่ว่าสีเขียวก็เหนียวซับนี่ว่าอะไรดีวะแบบเนี้ยนะครับเมื่ออำนาจการตัดสินใจมันเยอะเขาก็จะไม่ค่อยซื้อสินค้าคุณจะสังเกตได้ว่าถ้ามียอดดูสินค้าคุณเยอะแต่ยอดสั่งซื้อไม่มีนั่นหมายความว่าอำนาจในการตัดสินใจในการซื้อเนี่ยมันเยอะเกินมันต้องใช้ความคิดที่เยอะเกินเพราะฉะนั้นก็จะกลับเข้าสู่หลักเนื้อหาของจิตวิทยาเนี่ยผมชอบอ่านหนังสือเพราะเงี้ยมันสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็คือ เมื่อมีการคิดเยอะ นะเมื่อใช้ความคิดเยอะเนี่ยสมองจะรู้สึกว่าล้าเหนื่อย ก็จะไม่เอาสักอย่างนะเพราะฉะนั้นคุณควรสร้างตัวเลือกให้มันแบบพอดีพอดีอย่าให้มันเยอะมากนะฮะ ยิ่งอะไรก็ตามแต่ที่ใช้อำนาจในการตัดสินใจเยอะมันไม่เคลิ้มมันไม่เพลินดูแล้วมันต้องคิดเนี่ยนะครับสมองมันจะปฏิเสธทันที นะฮะ แล้วก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือเลือกสินค้าให้ตรงกลุ่มเป้าหมายอันดับที่2อย่าให้ช้อยส์เยอะมากอย่าให้ลูกค้าต้องใช้พลังงานสมองในการตัดสินใจเยอะนะให้เขาเคลิ้มปุ๊บปั๊บละเอาเลย นะครับ นี่ข้อ2ข้อนะข้อที่3อีกนิดนึงนะครับข้อที่3ก็คือ เมื่อ คุณทำทุกอย่างตามกระบวนการเรียบร้อยแล้วนะฮะปรากฏว่า คุณก็มียอดเข้าไปดูแต่ยอดสั่งซื้อเนี่ยกลับไม่มีเป็นเพราะอะไรกันแน่ คุณต้องเลือกร้านค้าที่มีมาตรฐาน มาตรฐานของร้านค้าเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พอจะเก็ตภาพไหมพอบอกมา3ข้อนี้ปั๊บคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเคฉันหยิบอะไรมาปักมั่วๆไม่ได้ฉันจะต้องเข้าไปดูร้านค้าก่อนสินค้าทุกครั้งที่ฉันปักเนี่ยนะต้องดูว่าหน้าร้านมันเอื้ออำนวยไหม ถึงแม้คุณจะปักเคสมือถือแต่เข้าไปดูหน้าร้านที่มันน่าเชื่อถือไหมเพราะคนซื้อเนี่ยเขาคลิกเข้าไปดูเนี่ยเขาต้องไปดูหน้าร้านก่อนว่าโดยรวมมันดีนะธีมร้านมันชัดเจนก็น่าซื้อนะครับหรืออีกอย่างนึงก็คืออะไรรู้ไหม คุณทำ traffic อย่างดีเลยทำคลิปดีมากสินค้าตรงกลุ่มเป้าหมายทุกอย่างดีหมดปั๊บไปจบที่ร้านค้าปรากฏร้านค้ามันเล็กเกินมันไม่มีสินค้าที่จะขายหรือว่าจะส่งสต็อกมันน้อยนะคลิปกำลังเป็นไวรัลเลยพุ่งไปปี๊ดเลยจากพันวิวเป็นหมื่นวิวเป็นแสนวิวปั๊บปรากฏว่าสต็อกสินค้ามันน้อย เขาก็ขายไม่ได้ ถูกปะเขาก็ส่งให้ไม่ได้ก็ต้อง cancel ลูกค้าไปกลายว่าที่คุณทำมาเนี่ยมันคือว่างเปล่า เพราะฉะนั้นเวลาผมแนะนำคุณให้ปักสินค้าเนี่ยให้ไปดูสินค้าขายดีเพื่ออะไร เพื่อว่ามันเป็นร้านค้าที่มาตรฐาน เวลาคลิปคุณเป็นไวรัลมันจะสามารถทำเงินได้ต่อเนื่องเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องฟาวแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ไม่พอนะไอ้ร้านค้าไหนที่มันไลฟ์สดบ่อยๆแต่มันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันเหตุผลเพราะอะไรครับ เวลาเข้ามาปั๊บเนี่ยคุกกี้ของไอ้คุกกี้ไม่ใช่ไอ้ที่กินอย่างนี้นะไม่ใช่นะหมายถึงว่าคุกกี้เนี่ยมันเป็นระบบแบบ เก็บข้อมูลของลูกค้าเราอะเวลาเข้ามาช่องเราปั๊บเนี่ยมันจะเจอคุกกี้ของร้านเรา แล้วเวลาเขาซื้อสินค้าไอ้คุกกี้ตัวเนี้ยจะทำให้ ระบบรู้ว่าอ๋อเขามาจากลิงก์เรานะ เขามาจากช่องทางของเรานะ เวลาซื้อปั๊บเนี่ยคนได้ค่าคอมมิชชั่นคือเรานะฮะเท่านั้น แต่ถ้าคลิกเข้าไปปรากฏว่าเฮ้ยคุกกี้เป็นของเรา แต่ไปเจอไอ้ร้านค้าที่มันไลฟ์สดอยู่ไลฟ์ทั้งวันไลฟ์ทั้งคืนไลฟ์24 ชั่วโมง นะฮะไอ้คุกกี้ตัวเนี้ยมันก็จะไปจับว่าอ๋อโอเค จริงๆแล้วไม่ได้มาจากเรานะมันมาจากไลฟ์นะครับทั้งๆที่แบบเราเป็นคนพาลูกค้าเข้ามาในแพลตฟอร์มแล้วไปเจอไลฟ์นะครับ แล้วปรากฏว่าอ๋อพอเจอไลฟ์เสร็จปั๊บเนี่ย นะคุกกี้ก็ไปจับว่าอ๋อโอเคมาจากไลฟ์สดนะไม่ได้มาจากเรา เราก็อดเงินนะครับ นี่เป็นเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นในการหารายได้ แล้วผมแชร์แค่ 3 ข้อแค่นั้นเองนะ จริงๆแล้วมันมีอีกแบบโคตรเยอะ แต่นี่คือ guideline ที่คุณควรไปทำการบ้านมาว่า ถ้าคุณจะเอาตรงนี้คุณลุยคุณหาเงินจากสิ่งนี้แน่ๆเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องกลับไปทำก็คือ คุณจงมอง Facebook ของคุณให้เป็นธุรกิจ คุณต้องมองมันให้มันเป็น business ของคุณเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าอ๋อนี่คือการลงทุนนี่คือบริษัทของฉัน ฉันต้องวิเคราะห์ข้อมูล ฉันคือ CEO ฉันคือหัวหน้า ถึงแม้บริษัทคุณจะมีแค่คุณคนเดียวก็ตามแต่ แต่คุณต้องทำทุกอย่างให้เป็นระบบนะฮะ แล้วมันจะหาเงินได้ โอเคปะ นะฮะแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาตอบอีกนะอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์จะมีสักช่องเลยอาจารย์มาให้ความรู้ได้ยังไง ผมทำมาก่อนหน้านี้แล้ว ปัจจุบันนี้ผมได้ผันตัวจากไอ้คนที่ทำเป็นนายหน้ามาเป็นร้านค้าเอง เพราะฉะนั้นเมื่อผมไปร้านค้า ผมก็จะต้องเลือกอินฟลูเอนเซอร์หรือ KOL ที่มันเหมาะกับร้านของผม นะเพราะฉะนั้นผมจะอยู่ใน part ของทางนี้ ผมเป็นคนจ่ายค่าสปอนเซอร์ ผมเป็นคนจ่ายค่า Affiliate ให้กับKOL นะฮะหรือคนที่เป็น Content Creator นะครับ ประมาณนั้น นะแต่ก็แชร์ให้อ่ะเขาเอาก็เอาไม่รู้ผมแชร์ฟรีอ่ะไม่ได้มี การเรียกเก็บคอสสักหน่อยนะครับ ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะว่าผม มาหลอกเอารายได้ขายคอร์สหรือเปล่าเรื่องของคุณนะผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าผมมีธุรกิจหลักของผมอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ว่างๆก็มาทำให้เฉยเนาะโอเคปะไปเดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ลงคลิปสัก 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวกลับมามีอะไรใหม่ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอเคอะไรที่แชร์ได้แชร์หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับเส้นทางที่คุณเลือกนะครับ ออนไลน์หาเงินได้แน่ๆนะฮะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะเอามาหรือเปล่า ถ้าเอาจริงจังจะสู้จนกว่าจะถึงฝันเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสวัสดีครับ